สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานาครับที่มีใจรักชื่นชอบในการตกปลานะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ครับ วันหยุดการทำงานของน้าบอมเราผมก็จะพานานาครับมาสำรวจหมายใหม่ จะมี จุด ตรงไหนบ้างที่พอลงได้ นะครับ สำหรับตอนเนี้ยน้าบอมก็อยู่บนเส้นทางที่ว่า เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเส้นทางเนี่ยคือจะเป็นเส้นทางที่มาลำบากมากนะครับ แต่ตอนนี้สบายมาก <laughs> เขาเททาง เป็นทางหินฝุ่นนะครับ ก็ไม่มี พวกขรุขระทางขรุขระเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสนทางครับว่าเป็นยังไง แล้วก็หมายตรงที่น้าบอมเคยมาตกครั้งที่แล้วอ่ะ อยู่ตรงส่วนไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับนะ ครับนะเส้นทางครับที่เราจะไปนะครับนี่ครับ ทางดีมากครับ เป็น นะครับ ส่วนหมายข้างล่างนะครับ ที่ว่าครั้งที่แล้วที่น้าบอมมาตกนะครับ ตอนนี้ก็เงียบครับ นะฮะ วันนี้เงียบมากครับไม่มีเวลาที่น้ามาตกปลากันเลยนะครับ น้ำมันลงเยอะครับดูครับ ดูรอยน้ำครับว่าลงเยอะขนาดไหน ไปเพื่อประการไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวนะบอมพาไปลุยหมายใหม่กันครับผม ครับนานาตอนนี้ก็น้าบอมก็อยู่อีก จุดหนึ่งนะครับ จุดก่อนถึงหน้าสถานีคลองขนานจิตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนครับว่าหมายมัน เป็นยังไงนะครับ นี่จะพอลงได้ไหมนะครับ นะครับนะหมาย แต่สำคัญที่ว่าทางลงเนี่ยนะครับนี่เราจะลงยังไง แต่จุดตรงนู้นครับ ตรงที่ว่าน้าบอมเคยพามาสำรวจนะครับเห็นไหมครับว่า เป็น ร่องน้ำที่สวยมากนะครับ จุดตรงนู้นก็จะเป็น หมายที่ว่า หมายไต่นะครับนู่นมองเห็นนะฮะ ดูหมายนะครับสวยมากนะครับ แต่ถ้าลักษณะทางลงตอนนี้น่าจะชันกว่าเดิมนะครับ น่าจะลำบากพอสมควรนะครับ ครับนะเดี๋ยวเราไปดูอีกหมายหนึ่งครับ อันนี้รถใหญ่ก็เข้าได้นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้ รถนพุทธเข้ามาก่อนแล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นรถนพุทธครับ ปีแล้วนบอมก็มาสำรวจแล้วก็เตรียมกันไว้แล้วนะครับจะพา กันมาหมายตรงนี้นะครับ หนทางก็ลำบากพอสมควรครับนะตรงนี้แต่รถใหญ่ก็เข้าได้นะ โอเค หมายนี้ก็ที่ว่าน้าบอมเคยพามาทีนึงครับว่าจะมา ซ้ำกัน ไปหมายนี้ก็คงจะลงง่ายสุดแล้วแหละนะ ไปจะขนของลงนี่ก็จะได้ขนของกันทำนะ โอ้ ครับหมายนี้เราก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ นานมาก หมายแอ่งตรงนี้นะครับ หลายเดือนเลย โอ้มีแต่คนเห็น โอ้นั่นนะนพุทธ นั่งรอนะนพุทธ ฮะ เออทางมันดี เอา ไป เราไปดูนู้นกัน ไม่ได้มานานแล้วหมายเนี่ย ครับนะ ไม้แรกของเราก็ กระมังครับ โอเค ประเดิมไม้แรกครับ ไซส์ก็สวยอยู่ ก็พอได้อยู่นะครับ พุทธ กำลังใหญ่ <laughs> นี่ไซส์เป็นแบบนี้เลยไซส์ใหญ่เลย โอ้ โอ้นี่แหละ หมายตรงนี้ก็น้ำบอมก็ไม่ได้มานานนะครับ ตอนแรกว่าน้ำบอมก็จะพาไปหมายหน้าสถานีคลองขนานจิตนะครับ แต่เนี่ยคือเขาทำทางใหม่ ก็ดีนะครับแต่ว่าทางลงตอนนี้คือเหมือนว่าเขาทำทางแล้วเกต ให้แบบว่าให้ดินที่มันสไลด์ลงไปมันชันขึ้นนะครับ ก็ลงไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องรอมาหมายนี้ดูครับหมายนี้ก็น้ำบอมไม่ได้มาก็หลายเดือนแล้ว ครับ แต่เมื่อกี้ก็ได้ งัดเรื่อยๆครับเป็นปลากระมังครับ ถือว่าหมายตัวนี้ก็เป็นหมายที่ว่าไม่มีใครมาตกนานแล้วนะ ดูลักษณะ บาร์ดูอะไรนี่ก็แทบจะเป็นหมายร้างมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับนะว่าเราจะเป็นยังไงครับกับหมายตรงนี้นะครับ ช่วงน้ำลงเยอะๆเนี่ยผมว่าหมายตัวนี้สวยนะและไม่มีอุปสรรคด้วยแต่ทาง ลงทางมานี่ก็จะ ยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคอะไรมากมายครับของพี่ๆน้านักตกปลานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าช่วง สายๆ จะมีตัว เข้าเรื่อยๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน หมายนี้ก็เป็นหมายอีกหนึ่งหมายนะครับที่ไม่ค่อยมีใครมาตกนะครับ เป็นหมายที่สวยมากๆนะครับนะ บรรยากาศสภาพหมายนะครับ โดยรอบๆนะครับ แต่ทางนู้นก็จะมี พี่ๆนะนะครับเขามา ตกปลากัน ลงแถบด้านบนเขานะครับ ทางลงก็จะลำบากนิดนึง แต่ตรงแถบนู้นน่ะสวยนะครับ ทางด้านนู้นก็นพุทธก็ เอาเบ็ดมาหลายคันอยู่นะครับรถปิกอัพก็ลงมา เกือบถึงหมายอยู่นะครับ ก็เดินลงมาได้นะครับ ช่วงเวลานี้ปลาก็จะห่างๆเข้านิดนึงนะครับ ธรรมดาครับหมายที่ว่าไม่ได้มาออยนะครับเป็นหมายธรรมชาติ แล้วแทบไม่มีใครมาตกด้วยซ้ำ มันก็กินเป็นพักๆนะครับ เมื่อกี้ก็กินไปก็วัดไม่ติด วิ่งมาไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวเราเก็บของครับนะๆแล้วก็ไปดูอีกหมายหนึ่งดีกว่าครับว่าไอ้หมายที่เราจะไป หมายเนี่ย มันจะ พอมีตัวให้เราได้สัมผัสบ้างหรือเปล่านะครับ ไปเดี๋ยวน้ำบอมเก็บของแป๊บนึงครับ ย้ายหมายกันครับผม ครับตรงนี้ก็เป็นหมายจุดที่2นะครับ ที่น้ำบอมมา ก็หมายนี้ก็เป็นหมายที่น้ำบอมมาตก เมื่อปีที่แล้วนะครับ มาตกหมายนี้ก็บ่อย แต่มา ช่วงเวลานี้ก็น้ำก็ลงเยอะนะครับ ถามว่าตรงนี้มันดีไหมก็เป็นผลดีนะเพราะว่าน้ำลงเยอะปุ๊บอุปสรรคก็น้อยลงนะครับ ก็ไม่ค่อยติดตอติดตะข่ายไก่เก่าเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ก็ได้งัดไปทีหนึ่งครับปลา กระมังได้สวยๆเลย แต่จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ก็ กระบอกเพิ่ง ลงเผ็ดได้2คันแล้วครับ หลุด แต้มที่4ครับ สวย ตัวไซส์โอเคอยู่นะครับนะ ครับหมายตัวนี้ครับ นี่ บรรยากาศข้างหลังนะครับ จะแตกต่างกับหมายตรงนู้น นิดหน่อยนะครับ นี่กันนะพุทธ นี่มากันนะพุทธครับ
สวัสดีครับ
ไงนะพุทธ ช่วงเช้าเราไปตรงนู้น รอบสายๆหน่อยเรามาตรงนี้นะ
ใช่
<laughs> มันต้องลองไปเรื่อยเนาะ
ใช่ ถ้าไม่ลองไป
ถ้าอยู่ที่เดิมเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันจะกินมั่งนะครับน้ำลงเยอะครับ ไม่คิดว่าน้ำจะลงเยอะขนาดนี้ นี่ครับนะ บรรยากาศเห็นไหมครับ จะถึงกันหมดแล้วครับนู่นก็มีบรรดา นาๆเราตกปลากันครับหมายต้นน้ำฉานู่นก็ตรงนู้นฮะมองเห็นกันแล้วนะครับ ครับนะ อันนี้ก็เหยื่อนะบอมก็ที่ผสมไว้ก็หมดแล้วนะครับ เอามาทดสอบครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ปลากินเหยื่อยากครับช่วงน้ำที่ว่าน้ำลงไวมากนะครับ แต่ก็กินนะครับไม่ใช่ว่าไม่กินกินนะครับ แต่ว่าตอนช่วงเวลาเนี่ยมันก็จะห่างเข้านะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ เราได้มา ดูหมายด้วยนะครับหมายช่วงเวลาช่วงที่ว่าน้ำมันลดลงเยอะๆนะครับว่า ตรงจุดไหน มีอุปสรรคมากน้อยขนาดไหนนะครับ ส่วน หมายตรงนี้ครับจุดตรงเนี้ย ก็ถือว่าอีกจุดหนึ่งที่ว่าโอเคเลยนะครับปลาก็ไซส์ก็โอเค สวยเลยนะครับ ก็ห่างจากจุดนู้นอะมาจุดนี้ก็ประมาณ กิโลนึงครับ จุดนี้ที่น้าบอมเคยมาแล้วที่ว่า จะ ปักหมุดไว้ให้นะครับเมื่อคลิปก่อนนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเอาไว้ทริปหน้าครับทริปหน้ามาดูกันว่าน้าบอมจะไปหมายไหนที่ไหนอะไรยังไงก็อย่า ลืมติดตามรับชม ช่อง i บอม ฟิชชิ่ง CHANNEL เนี่ยครับสำหรับวันนี้น้าบอมก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับผมสวัสดีครับ